สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้า สมาชิกใหม่แล้วจ้า เอ้ย อย่าร้อง โอ้เสือขาดเสือขาด แต่แต่ละแต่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 ละแต่แต่นั่นน่ะเห็นบ่ ฝากลูกเจ้าคนนี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ลูกเนี่ยจ้า สมาชิกใหม่ ลูกน้อยก่อยใจ เอาอีกตัวนึงก็หวงไหนอยู่พุ่นน่ะ มีสองอัน ตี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  โอ้ตายตายตาย วินนี่นี่เนาะไปว่า บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบาย โอ้ตายตายตายโอ้ยอย่าไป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 เอ้ยมันนะอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้แน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้แน่เด้อจ้า บอกกันเลยบอก เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้แน่เด้อจ้า ตัวเมียจ้าตัวเมีย
ของบ่ใครได้
อืม
เด้อมีแต่ซาเล้ง
อันนี้วะ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ไปบายบายเร็วบายบายจ้า ไปแล้วจ้า
ถามว่าต้อง
บายบายจ้า ไปแล้วจ้า